รู้ไหมว่ารูปร่างผู้หญิงเนี่ยไม่เท่ากัน ในทุกช่วงของรอบเดือน เปลี่ยนแปลงตลอดค่ะ ไม่ได้แปลว่าเราผอมลงหรืออ้วนขึ้นนะคะ ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าฮอร์โมนในร่างกายของเราเนี่ยของผู้หญิงนะเฉพาะของผู้หญิงเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงโดยเฉพาะเอสโตรเจนแล้วก็โปรเจสเตอโรน มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงตามช่วงของรอบเดือนนั่นแหละ มันก็เลยทำให้ร่างกายของเราเดี๋ยวดูพุงโตเดี๋ยวพุงยุบเดี๋ยวพุงเอ่อไม่ยุบอะไรอย่างเงี้ย บางทีเรารู้สึกว่าเอ๊ะหุ่นกระชับขึ้นไม่เห็นได้ทำอะไรเลย แต่จริงๆแล้วมันก็คือฮอร์โมนเรานั่นแหละ แต่ก็มีนะคะบางวันตื่นขึ้นมาแล้วแบบทำไมหน้าบวมขนาดนี้ตัวบวม พุงโตอะไรเนี่ยไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยอะไรเงี้ยไม่ต้องท้อใจไป คือในช่วงก่อนที่เราจะมีประจำเดือนเนี่ยฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเนี่ยมันมันมันเพิ่มสูงขึ้นนะคะมันทำหนึ่งเลยมันทำให้เราอยากกิน carb มากินคาร์โบไฮเดรตเนี่ยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็ร่างกายเราก็จะเก็บน้ำเก็บโซเดียมอะนะคะมากกว่าปกติ ก็เลยทำให้เราเกิดรู้สึกว่ามันบวมน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะน้ำหนักก็อาจจะขึ้นเพิ่มขึ้นเล็กน้อย หนึ่งถึงสาม กิโลไม่ได้เยอะอะไรหรอกไม่ต้องตกใจ เพราะมันเป็นแค่น้ำในร่างกายไงคือสมมติว่าเราหมดประจำเดือนใช่ไหมรอบนี้อะไรเงี้ยฮอร์โมนเอสโตรเจนมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นสูงเราก็รู้สึกว่า เออเราเริ่มมีความ lean มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เราหมดหมดประจำเดือนแล้วอ่ะ ไม่ใช่แค่ lean lean มากขึ้นนะ เออเราจะรู้สึกว่าเออฮอร์โมน เรารู้สึกมีพลังมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยนะเพราะว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนมันค่อยๆสูงขึ้นรู้สึกว่าสดใสชีวิตโลกนี้มันก็ไม่ได้หม่นหมองเหมือนช่วงที่เรามีประจำเดือนนี่นาเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดว่าเราแบบเออเปลี่ยนน้ำหนักเปลี่ยนขึ้นลงลงสามกิโลดูด้วยว่ามันเราอยู่ช่วงไหนของรอบเดือนน่ะนะคะมันไม่ใช่มันไม่ได้แปลว่าเป็นไขมันเสมอไปอ่ะนะมันก็คือแค่น้ำแล้วก็ฮอร์โมนที่มันขึ้นขึ้นลงลงตามรอบเดือนของผู้หญิงนั่นแหละคืออย่าลืมว่าร่างกายของเราเนี่ยนะคะมัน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 เปลี่ยนได้เสมอน้ำหนักของเราที่มันขึ้นลงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรได้บ้างขึ้นอยู่กับไขมันขึ้นอยู่กับกล้ามเนื้อขึ้นอยู่กับน้ำสามตัวนี้เป็นตัวแปรสำคัญเลยที่ทำให้น้ำหนักเราขึ้นขึ้นลงลง น้ำในร่างกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ขึ้นลงได้ง่ายที่สุดแล้ว ฮอร์โมนอาหารที่กินนะคะเอ่อโซเดียมที่กินเข้าไปอาหารเค็มหน่อยอะไรเงี้ยนะ หรือแม้แต่ความเครียดอ่ะก็ทำให้เรานอนไม่หลับอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ ทำให้ร่างกายสามารถที่จะเก็บน้ำเอาไว้แบบมากเกินไปอ่ะนะไขมันอ่ะคือตัวที่เปลี่ยนแปลงช้าที่สุดปะโถนะคือแบบเราต้องการอันนี้ที่สุดนะแต่มันเปลี่ยนแปลงช้าที่สุดอันนั้นต้องอาศัยความสม่ำเสมอ คือเวลาที่เราเริ่มต้นแบบคุมอาหารอะไรเงี้ยนะคะส่วนใหญ่เราจะบอกโอ้ยทำไมแบบ ลดสมมติยิ่งลด carb นะ แล้วแบบ เอ่อร่างกายมันก็จะดึงไกลโคเจนซึ่งมันก็คือคาร์โบไฮเดรตที่เราสะสมไปในร่างกายอะมาใช้ มันก็ทำให้น้ำที่ถูกขับเอ่อที่ถูกอุ้มเอาไว้อะมันถูกขับออกใช่ไหมร่างกายแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรมันก็จะดู เบาน้ำหนักเราก็เบาลงอะไรเงี้ยมันไม่ได้แปลว่าน้ำหนักมันแบบไขมันมันหายไปมันก็แปลว่า โอเคน้ำมันถูกเอ่อมันเป็นน้ำหนักของน้ำอะที่มันลดไปความจริงนะเรามักจะคิดว่าเอ่อเวลาที่เราบวมน้ำอะยิ่งต้องห้ามกินน้ำจริงๆแล้วยิ่งบวมน้ำยิ่งต้องดื่มน้ำ เพราะว่ามันเอ่อ ต้องดื่มน้ำให้เพียงพอนะถ้าเกิดว่าเราดื่มน้ำมากอะไรเงี้ยร่างกายมันก็จะจะได้ขับโซเดียมขับของเสียออกไปอะไรเงี้ยนะคะให้มันให้มันไม่ไม่ไม่กักน้ำเอาไว้จนเกินจำเป็นอะนะคะ จริงๆแล้วพยายามนะหลีกเลี่ยงอาหารที่มันเค็มจัดแบบจัดแบบ ที่ใช้เกลือตามโต๊ะอะไรเงี้ยที่มันไม่ใช่เกลือชมพูเกลืออะไรอย่างเงี้ยเกลือแพงๆอ่ะนะเพราะฉะนั้นอ่ะก็แบบเอ่อพยายามแบบ ลดความเค็มลงไปนิดนึงนะไอ้พวกเค็มแบบอาหารแปรรูปอะไรเงี้ยก็ระวังหน่อยเถอะนะเพราะมันก็เค็มร้ายเค็มร้ายกาจอ่ะพวกนั้นอ่ะนะคือกินได้แต่ก็ว่า ระวังนิดนึงอะไรเงี้ยนะคะดื่มน้ำเยอะๆมันจะได้ขับออกมาซะมันจะได้เจือจางมันจะได้ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะไม่ต้องตัดมันไปหรอกมันก็บางคนมันก็ เป็นความสุขของชีวิตอะเนาะจริงๆแล้วอ่ะการ weight training อ่ะเป็นสิ่งที่ดีมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าอายุมากขึ้นนะคะ weight หนักๆเนี่ยนะหนักๆสั้นๆแป๊บเดียวจบเนี่ยนะ ไม่ต้องยืดเยื้อยืดยาวเนี่ยเป็นทางที่แบบ เอ่อสร้างกล้ามเนื้อได้ดีมากอะนะคะแล้วมันก็เป็นการสอนร่างกายให้รู้จัก balance คือเวลาที่เรา weight หนักอะเราต้อง balance เราไม่ต้องมีการทรงตัวร่างกายของเราอยู่นะ ไม่งั้นเราจะยืนไม่อยู่ถูกป่ะมันไม่สามารถจะ control weight ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอะ weight หนักเนี่ยมันคุ้มนะมัน ยังไงมันต้องได้ทั้งร่างกายในการที่เราจะรักษา posture มากพอ alignment ของแบบกระดูกสันหลังเพื่อที่จะว่าเราจะได้สามารถที่จะยกมันได้โดยที่เราไม่เจ็บอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นนะเวลาที่แบบเรา weight เนี่ยคุ้มมากเลยจริงๆ แล้วที่สำคัญน่ะมันทำให้เวลาที่เรา weight หนักเนี่ยนะ กล้ามเนื้อมันโทนเร็วมันเราเห็นลายกล้ามเนื้อแบบ แล้วมันก็รู้สึกว่าเออถึงแม้ว่าน้ำหนักเราจะไม่ลดน่ะแต่ว่า อ่า มันทำให้หุ่นมันมันมันดูดีอะทั้งทั้งที่เราอาจจะยังมีไขมัน เอ่อมากอยู่อะไรเงี้ยประมาณนั้นน่ะ น้ำหนักมันไม่ใช่ เอ่อยิ่งถ้าขึ้นเร็วลงเร็วนะส่วนใหญ่น้ำหนักน้ำทั้งนั้นแหละนะคะเพราะฉะนั้นน่ะ diet ที่ดีนะต้องไม่ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ยหิวโหยเอ่อ นอนไม่หลับใจนึกถึงแต่อาหารอะไรเงี้ย มันต้องไม่ใช่แบบนั้นนะมันต้องทำ diet ที่ดีมันต้องทำให้เรารู้สึกอารมณ์ดีสดใสฉันอยากจะบ้าพลังอยากจะเอ่อ มีกระฉับกระเฉงอะไรเงี้ย เวลานอนก็นอนดีนอนหลับถึงเช้าเลยอะไรเงี้ย ตื่นมาแจ่มใสอะไรเงี้ยนะมันต้องมันต้องเป็นแบบนั้นน่ะนะคะ ถ้าเกิดเราสาขาดสารอาหารอะไรอะระบบมันรวนอะเพราะฉะนั้นไปหามาให้ได้ว่าเราขาดอะไรเนาะอะไรเงี้ยนะ พยายามที่จะ fulfill ร่างกายของเราอะนะคะ แล้วเราจะรู้สึกว่าเออ ไปช้าๆ แต่ไปอย่างมั่นคง ดูลีนดูแข็งแรงอะมันดีกว่า มันยั่งยืนกว่าจริง ๆ นะคะ มันทำให้รู้สึกเออมั่นใจว่าเออเรามาถูกทางอะไอ้ประเภทแบบหุยลดฮวบทีอะไรเงี้ยสามวันเอ่อห้ากิโลอะไรเงี้ยอย่าเลยมันมันลดเร็วได้มันก็ขึ้นเร็วได้นะคะ มันคือน้ำหนักน้ำทั้งนั้นแหละนะคะ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ